สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอของแปลกนะที่ตลาดนัดนะ อันนี้เรียกอะไรกันเนี่ย
ตัวไหม
ตัวไหมนะคะ อันนี้คือตัวไหมนะคะ ไหมทอดใช่ไหม
ใช่
ไหมทอดและนี่
นั้นด้วงสาคู
อันนี้ด้วงนะคะ นี่นะคะด้วงทอดนะ นะคะด้วงทอดนะคะ นี่ค่ะ
ตรงนั้นจิ้งหรีดกับตั๊กแตนบนกัน
จิ้งหรีดนะคะ กับตั๊กแตนนะคะปนกันนะคะ นี่ค่ะ
นั้นกระดิ่ง กระดิ่ง
กระดิ่ง
ใช่กระดิ่งทอดแล้วก็จิ้งโครง
อันนี้กระดิ่งทอดนะคะ นี่กระดิ่งทอดค่ะ แหม่มก็ไม่รู้จักนะมันเป็นยังไงเนาะ
ตัวคล้ายๆจิ้งหรีดแต่เขาเรียกจิ้งกระดิ่ง
อ๋อตัวคล้ายๆจิ้งหรีดนะคะ
มัน
แต่เขาเรียกกระดิ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จิ้งหรีดค่ะ นี่จิ้งหรีดนะคะ แต่อันนี้กระดิ่งค่ะ นะ ตัวมันจะคนละสีกันนะคะ
เออใช่และตัวเล็กๆตัวนั้นจิ้งโครง
ตัวเล็กกว่า ค่ะ นี่ จิ้งโครงค่ะ
จิ้งโครงมันก็อยู่คล้ายจิ้งหรีดเหมือนกัน แมลงทอดครับแมลงทอด
นี่จิ้งโครงค่ะ
แมลงทอดไหมครับแมลงทอดครับ
จิ้งโครงนะคะ คล้ายๆจิ้งหรีดเหมือนกันนะคะ ก็เรียกจิ้งโครงนะ ก็มาทอดแล้วก็
ทอดอร่อยนะคะไข่เต็มท้องเลยค่ะ
ใส่ใบมะกรูดเนาะ เขาบอกว่าไข่เต็มท้องนะคะนี่ หนึ่งถ่ายใกล้ๆให้ดูแล้วนะ นี่ใบมะกรูดนะคะ นี่ใส่ใบมะกรูด
ใช่มีใบมะกรูดทอด
เนาะ นี่ค่ะ ร้านอาหารนะ ร้านอาหารทอดนะคะ ก็มาถ่ายให้ดูแล้วนะ <laughs> เพิ่งรู้จักเหมือนกันเนาะ ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ นี่นะคะ นะคะ โอเคนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนะ โอเคค่ะ <laughs> นี่นะคะ
แม่ค้ามั่นใจ
แล้วก็มีอะไรนะเนี่ยเครื่องปรุงใช่ไหม
ใช่ใช่เครื่องปรุงมีสองอย่างนะคะ
เครื่องปรุงมีพริกไทย
มี แม็กกี้
ฮะ
ใส่แม็กกี้
เมกกี้นะคะอันนี้เมกกี้นะคะ
ซอสแม็กกี้แล้วก็พริกไทยค่ะสองอย่าง
แล้วนี่ก็พริกไทยนะคะ เวลาจะกินก็ใส่พริกไทยกับ
เออ เรา
เมกกี้ลงไปด้วยนะคะ โอเคนะคะ นี่ค่ะ ร้านนะคะ ร้านของทอดนะคะ ซึ่งเราอยากเห็นนะนานๆจะมีทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ถ่ายให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวมีอะไรแปลกๆก็จะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ